สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Backpack สามสี่หนึ่ง นะคะ ห่างหายไปหลายวันเลยนะ ก็มีทั้งป่วยแล้วก็ยุ่งหลายเรื่องนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วเนาะก็จะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เป็นอ่าไม่ใช่กระเป๋าเนาะแต่ว่าจะมาดูนาฬิกากันนะคะ นาฬิกาเรือนนี้จริงๆก็คือได้มาตั้งแต่เดือน ปลายเดือนสิงหาคมเนาะแต่ว่า เป็นนาฬิกาของแฟนแหละ ทีนี้ก็เลยยืมของเขามาเปิดให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นนาฬิกาอะไรแล้วทำไมถึงเลือกเรือนนี้มาเนาะก็อาจจะไม่ใช่เรือนที่แบบว่าเฮ้ยแบบ popular คนตามหาอะไรอย่างนั้นเนาะแต่ว่า เรามองว่ามันก็มีเหตุผลละกันเนาะที่จะเอามานะคะ แล้วก็ จะมาเล่าประสบการณ์บางอย่างให้ฟังด้วยนะ ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะพอดีเมื่อวานเนี้ยไป ไปช็อปนี้มาเนาะเป็นช็อปนาฬิกาที่เราช็อป Rolex กับเขาอยู่นะคะ เมื่อวานไปมาแล้วก็ มีเรื่องจะมาเล่าเยอะเลยนะแต่เดี๋ยว เล่าให้ฟังนะคะ ก็ หลายคนคงอยากดูของก่อนแหละก็นะ ตามธรรมเนียมเราก็มาเปิดให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นอะไรนี่ เป็นบ้านมงกุฎบ้านเดิมนะคะ กล่องเขียวนะ โอเคตาดานนี่คือเจ้าสิ่งนี้ ทุกครั้งเปิดก็ยังรู้สึกว่า เอ้ยชอบนะเออ ตาดานตาดาน one two three ตาดานคือเจ้าสิ่งนี้อ่า โอเค ก็เดี๋ยวบอกให้ฟังนะคะว่าน้องคืออะไรเนาะ ก็คือ น้องคือ Datejust อ่า นี่ค่ะ Datejust ไซส์สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นหน้าสีดำเนาะเป็น ตัว marker ก็คือเป็นขีดขีด marker ที่เป็นลายน้ำนะคะ ตัว marker ตรงนี้เนาะไม่ใช่เป็นตัวเลขนะ แล้วก็เป็น fluted bezel นะคะ ก็จะเป็นขอบหยักๆแบบนี้เนาะ ที่สะท้อนแสงเล่นแสงนะ มันเงากับ reflect กับกระจกเนาะ แล้วก็ตัวเป็น two tone นะคะ เป็นสาย Jubilee เนาะ เป็น two tone ที่เป็นตัว Yellow Gold กับตัว ตัว Steel นะคะ แบบนี้เนาะก็สวยงาม สวยงาม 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 ก็ พอดีเป็นร้านเดียวกับที่เราได้เรือนนี้มาเนาะ ก็จะเห็นว่าเรา matching กันกับแฟน คือของเราเป็นหน้าขาวนะคะ ของแฟนเป็นหน้าดำ ของเราเป็น rose gold ของเขาเป็น yellow gold แล้วก็ของเราเป็นสามสิบหกของเขาเป็นสี่สิบเอ็ด ก็คือจะเป็นถ้าเราใส่ด้วยกันก็จะดูค่อนข้าง เข้ากันนะคะ แล้วก็เป็นนี่ matchy matchy แบบนี้เนาะ โอเค ทีนี้ ตอนแรกที่ หานาฬิกาให้แฟนนะคะ ก็คือบอกเขาไปแหละว่าขอเป็น Datejust สี่สิบเอ็ด ก่อนเนาะ แต่ว่าก็ให้หน้าอื่นๆ หน้าที่เป็นสีอื่น อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ หน้าสีที่มันเป็นสีอื่นๆ เช่นเป็นน้ำเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะ หน้าที่มันดูสว่างกว่านี้เนาะ แล้วก็ขอตัวที่เป็น เขาเรียกว่าสายนะ Oyster เออ เป็นสาย Oyster ไปเนาะ ทีนี้ก็ ผ่านไปสักประมาณ คือเราได้อันนี้มาประมาณเดือน ปลายเดือนมีนา ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ปลายเดือนมีนา แล้วก็สักพักหนึ่งช่วงประมาณสิงหาปลายๆเนี่ย น้องเขาก็ ส่งรูปมา แล้วก็เทคมาบอกว่า มีเรือนนี้กำลังเข้า จะเอาไหม ทีนี้เราก็ถามแฟนว่าอันนี้เอาไหม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่ได้ไม่ได้ใกล้กับสิ่งที่เขา ขอไปเนาะ ทีนี้แฟนเห็นแฟนก็บอกว่า เฮ้ย โอเคนะ เพราะว่า คือถ้าพูดถึง Rolex อะความที่มันเป็น signature ของ Rolex เราจะนึกถึง เราจะนึกถึงอะไรแบบเนี้ย two-tone เอ่อสาย Jubilee two-tone แล้วก็แบบขอบทองใช่ไหมคือสำหรับแฟนแฟนบอกว่ามันเป็น signature มันคือมันคือไอคอนของ Rolex อะ คือถ้ามองไกลๆอะก็รู้ว่าเรือนเนี้ย Rolex ซึ่งเราก็เห็นด้วยนะว่าเออมันก็ใช่จริงๆ แฟนก็เลยบอกว่างั้นก็เอามานะคะ ซึ่งเราก็เลยโอเคตอบตกลงน้องไปว่าเอานะโอเค ทีนี้ก็อีกสักประมาณหลังจากที่มีเขาเทคมาเนี่ยประมาณต้นสิงหา ไปปลายสิงหาเนี่ยของเข้าน้องก็เลยโทรมาตามนะว่าของมาแล้วให้มารับไป นะคะ ทีนี้เราก็โอเคก็รับเรือนนี้มานะคะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวจะ insert รูปที่แฟนใส่นะคะ ให้ดูเนาะเข้าใจว่าน่าจะมีถ่ายอยู่บ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะคะว่าใส่แล้วมันเป็นยังไงนะ พอดีแฟนเป็นคนสิงคโปร์คนจีนนะคะ ก็ แต่เขาไม่ได้แบบขาวแบบคนจีนอะไรจ้านะ เขาก็ เข้มๆเหมือนคนไทยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาก็ตากดงตากแดดเล่นกีฬาเนาะ ประมาณนี้ อันนี้อ้าวแกะอันนี้ให้ดูพอดีมันมีพลาสติกครอบอยู่ เห็นความวิ้งของวิ้งวังวิ้งวังของ ของขอบเนาะ ก็คือสวยงามแหละ แล้วก็แบบ คือวันไหนถ้าแต่งตัวแบบ เขาเรียกอะไรนะ แต่งตัวเดรสซี่หน่อยเนี่ย ใส่เรือนนี้สวยมากขึ้นมากนะคะ ก็ สำหรับตัวเราอาจจะ อะไรเรียกว่าอะไรดีอะบางคนอาจจะมองเรื่องของแบบ เอ้ย ราคาจะตกไหมหรือมือสองอะไรเงี้ย แต่สำหรับเราเราไม่ได้มองเรื่องของแค่ว่าราคาที่ว่าน้องจะไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อเนอะ เรามองที่ มันเหมาะกับการใช้งานไหมเรามีหรือยังหรืออะไรอย่างนี้นะคะ พอดีเรือนนี้เป็นเรือนแรกที่เป็น Rolex ของแฟนเนาะแฟนก็ได้คลาสสิกแบบนี้มาซึ่งเขาพอใจนะคะ ก็โอเคอ่าแล้ววันนั้นที่ได้น้องคนนี้นะ ก็คือถามกับน้องเซลล์เซลล์คนนั้นเป็นผู้ชายเนาะก็เลยถามเขาว่า เอ๊แล้วคือเนื่องจากเราได้Datejust สองเรือนแบบนี้เนาะนะคะ ก็ถามเขาว่าแล้วตอนนี้ยอด spending ประมาณนี้ค่ะเราจะสามารถหาช่วยหา offer ที่เป็น professional หรือ sport model ได้ไหมนะคะณตอนนั้นเนาะทีนี้น้องเขาก็บอกว่าเขาก็ดูดูแล้วคือ เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาของ สอง อันนี้ให้ดูนะว่ามัน สอง เรือนบวกกันเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะ ทีนี้ก็ถามเขาว่าเราจะขอสปอร์ตสักตัวหนึ่งได้ไหมณวันนั้นเนี่ยตอนปลายเดือนสิงหาน้องเขาก็บอกว่าได้เดี๋ยวเอาให้ก็ให้รอประมาณสัก สองถึงสาม เดือน เดี๋ยวเขาจะหา sport watch มา offer ให้นะคะ ซึ่งก็โอเคแล้วก็ค่อนข้างเชื่อน้องคนนี้นะเพราะว่าเทคคุยกับเขาบ่อยๆเนี่ยเวลาที่เราถามอะไรเนี่ยน้องก็จะตอบทันทีเลยค่อนข้างค่อนข้างน่ารักนะคะ เป็นน้องที่ค่อนข้างน่ารักเนาะก็เลยอรอเนาะก็จากสิงหาใช่ไหมกันยาตุลาเนาะก็เรากะว่าสักประมาณปลายปลายเดือนตุลาจะเทคหาน้องเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแบบเออ remind เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยากให้ได้ sport watch ของแฟนเรือนจากร้านนี้นะคะ ก่อนคริสต์มาสเนาะก็เป็นการคริสต์มาสช้อปปิ้งไปด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพอประมาณกลางๆไปปลายตุลาใช่ไหมใช่ เราก็เลยเทคหาน้องเขาว่า มีแบบเอ้ยมีข่าวอะไรไหมกับ sport watch ที่เราขอไปอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะเราระบุนะว่าเราอยากได้ จี เอ็ม ที Master แต่น้องเขาก็แบ่งรับแบ่งสู้ประมาณว่าเออขอดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เราก็เข้าใจว่ามันแบบ จี เอ็ม ที คือมันมันมันได้ยากนะตอนนี้ เราก็เข้าใจแหละ แต่ว่าก็ดูว่าสปอร์ตที่หน่อยที่เขาจะให้ได้เนาะ แล้วก็ทักเขาไปว่า เอ้ย มันมีแบบความคืบหน้าอะไรบ้างไหมกับกับกับตัว sport watch ของเราเนาะ แล้วมันเงียบไม่อ่าน น้องเขาก็ไม่มีการอ่าน ไม่มีการตอบ เราก็แบบ เอ๊ะ ชักจะเอะใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนาะอะไรนี้เนาะ ก็เลยกะว่าโอเคไม่เป็นไรอ่ะน้องเขาอาจจะเอ่อ leave หรือ vacation หรือไปต่างประเทศหรือ whatever เนาะ ก็เลยรออีกสักอาทิตย์หนึ่งก่อนดีกว่า ก็เลย message ไปอีกครั้งหนึ่งก็แบบว่า อยู่อยู่ไหมอะไรอย่างนี้ เออ มี มีอะไรอัปเดตหรือเปล่า ก็ยังเงียบอยู่ ทีนี้ก็เลยคิดว่า อืม เริ่มจะไม่ดีแล้วแฮะ ก็เลยรออีกสักประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือเป็นเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเป็นวันเสาร์ที่ ห้า มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ กับตัวขาตั้งกล้องเนาะไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอเค ก็ต่อเนาะก็คือเมื่อวานวันเสาร์ที่ห้าใช่ไหมคะ ก็เลย อบอกแฟนว่า คงต้องไปที่ร้านแล้วแหละไปดูว่ามันแบบน้องหายไปไหน มันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องไม่ตอบข้อความเนาะหรือว่าเขาไม่ได้ทำงานอยู่ที่นั่นแล้วเนาะ ก็เลย เข้าไปเมื่อวานเนาะก็ เข้าไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็ถามเขาว่า เรามาแบบเฮ้ยมาดูว่าน้องพอดีน้องชื่อเจเรมี่นะคะ มาดูว่าน้องที่ชื่อเจเรมี่เนี่ยเขายังอยู่ไหม เพราะว่าปกติคือเราซื้อเราเป็นลูกค้าของร้าน ซึ่ง เอส เอ คนนี้ดูแลอยู่ แล้วตอนนี้เรา ส่งข้อความไปปกติเขาตอบตลอดเลย แต่ว่ามีเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย เขาไม่ตอบข้อความไม่อ่านแล้วก็ไม่ได้ตอบก็เลยสงสัยว่า เออมันยังไงอะไรเงี้ย ทีนี้ ผู้หญิงคนนี้นะคะก็ สี่สิบกว่าหรือต้นต้นห้าสิบเนาะก็เขาก็บอกว่าอ๋อเจเรมี่เขาไม่อยู่แล้วเขาออกไปแล้วเนาะเราก็เลยบอกอ้าว ทีนี้ทำยังไงดีเพราะว่า เขาบอกว่า มันมีมีอะไรหรอมีอะไรให้ช่วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเออทำยังไงดีเพราะว่าคือเราอะซื้อนาฬิกาสองเรือนนี้จากเจเรมี่ใช่ไหม ทีนี้ก่อนมันก็ล่าสุดอันเนี้ย transaction ของอันเนี้ยมันก็ก็คือ สองเดือนกว่าๆกำลังจะสามเดือนทีนี้ เราเคยขอเจเรมี่ไว้ว่าขอให้ offer sport watch ให้เรือนนึง ซึ่งเขารับปากว่าจะเอาให้ทีนี้พอเขาไม่อยู่แล้วเราจะตามกับใคร เออมีใครมาที่แบบเขาส่งต่องานกันยังไง เอส เอ คนไหนที่เราจะต้องแบบ ตามต่ออะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นตามกับเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมานั่งก่อนนั่งก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ ทีนี้เขาก็ เขาบอกว่าอ่างั้นก็เขียนข้อความเอ้ยให้กรอกเอกสารนะก็คือเหมือนกับ register ใบเคยกรอกใบนี้แล้วเป็นใบ register customer นะคะก็ให้เรากรอกชื่อ เบอร์โทรศัพท์อีเมล address อะไรอย่างงี้นะ ทีนี้เขาก็ดูนาฬิกาที่เราเห็นเขาบอกว่าดูนาฬิกาที่เราใส่สองอันเนาะ เขาบอกว่า อ๋อ no ไม่ใช่เขาว่าให้เรากรอกเสร็จแล้วก็ถามว่าเออเขาก็ให้เราเล่าอีกทีนึงแหละเราก็เริ่มสับสนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็บอกว่าเราซื้อนาฬิกาสองเรือนนี้นะคะจากเจเรมี่เนาะแล้วก็รอ spot offer อยู่เนาะเขาก็บอกว่า you รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ sport watch มันได้มันได้ยาก เราก็บอกว่าเรารู้ว่ามันได้ยากแต่ว่าเราอะจ่ายสองเรือนนี้ไปแล้วซึ่งสำหรับตัวเราเราคิดว่ามันค่อนข้างสูงแล้วเราคิดว่าเราน่าจะ หาเราน่าจะได้สปอร์ตสักเรือนนึง เพราะว่าเรือนนี้มันมันค่อนข้าง dressy มันใส่ทุกวันไม่ได้ นางก็พูดนางก็บอกว่าเอา Tudor ไหมล่ะ Tudor เราก็มีนะ เพราะว่าร้านเนี้ยคือเขาขาย multi-brand เนาะแล้วก็ขายจิวเวลรี่ด้วย ขายพวกทองหยก แล้วก็เพชรต่างๆเนาะซึ่งเป็นร้านค่อนข้างใหญ่ เขาบอกว่าเอา Tudor ไหมล่ะ Tudor ก็แบบเราก็มีนะเราก็ดีด้วย เราก็บอกเราก็บอกไปตรงๆเลยว่า เราไม่เคยสนใจ Tudor ก็พูดไปตรงๆแบบนี้เลย เขาก็แบบเขาก็แบบอืมโอเค ก็แบบเขาก็คิดเนาะเราก็บอกว่า จริงๆอะเราขอเจเรมี่ไปว่าเราขอ จี เอ็ม ที Master ได้ไหม นางก็แบบส่ายหัวทันทีแล้วบอกว่า จี เอ็ม ที มันก็คงยังไม่ได้หรอก ตอนนี้ยูรู้ใช่ไหมว่า จี เอ็ม ที อ่ะมันต้องเขาก็แบบเหลือบไปมองกระเป๋าเรา เพราะว่าเราถือกระเป๋าอ่าเคลลี่ยี่สิบห้าไป เขาบอกว่ามันก็เหมือนกระเป๋าแหละ รู้ก็รู้ใช่ไหมว่ามันต้องมันต้อง spend ยอด เออ เท่าไหร่ถึงจะแบบได้ของชิ้นชิ้นนั้นมาเนาะ เราก็แบบเข้าใจที่เขาพูดมาเนี่ยเข้าใจ ทีนี้เอาเป็นว่าณตอนนี้ยอดณตอนนี้ offer อะไรให้ได้บ้างที่เป็น sport watch เราก็พูดตรงๆแบบนี้เลยเนาะ ก็คือไม่อ้อมค้อมไม่เอา Tudor ไม่เอา แล้วก็เขาก็บอกว่าจิวเวลรี่แต่ถ้า you อยากเพิ่มยอดอะจิวเวลรี่เราก็ก็ได้นะจิวเวลรี่เราก็มีขายแล้วก็นับยอดให้ โอ้โหเขาก็มาตรงๆเหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วก็เลยโอเค เราก็บอกเราก็บอกเออจิวเวลรี่ก็คงยังไม่เอา เพราะว่าตอนเนี้ยเราอยากรู้ว่า ตอนเนี้ยเรา qualify ตัวไหนบ้าง เขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพาไปดูลุกไปดูไหมว่าตัวที่มีอยู่ตอนเนี้ยตัวไหนที่แบบว่าพอจะเป็นไปได้บ้าง เดี๋ยวเราก็ลองมาหยิบมาลองดูว่าตัวไหนที่ you ชอบนะ แล้วก็เดี๋ยว I จะถามผู้จัดการว่าเอ่อจะหาให้ได้ไหมเมื่อไหร่อะไรยังไงเนาะ ก็แฟนก็ลุกไปกับนางเนาะค่ะ ก็แล้วก็หยิบมาดูสักสองสามเรือน สิ่งที่เอามาให้นางบอกว่าที่ qualify ได้นะตอนนี้ก็คือ อ๋อ เราถามอันนี้ด้วยนะ Submariner Starbucks ที่เป็นหน้าสีเขียวแล้วก็ขอบสีดำเนาะนางนางก็ส่ายหัว นางก็บอกว่าไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร นางก็พาแฟนไปเนาะ แล้วก็กลับมาพร้อมไอ้นี่ อะไรนะ พอดีเราหาข้อมูลในโทรศัพท์อยู่นะว่าแบบตัวไหนที่อาจจะน่าสนใจเนาะ นางก็กลับมาพร้อมตัว Deep Sea Deep Sea ปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นตัวใหม่นะคะอ่า Deep Sea เดี๋ยวขึ้นหน้าให้จูให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง มันเป็นหน้าอ่าสองสีเนาะ สีน้ำเงินกับสีดำ แล้วก็ตัว Submariner No Date นะคะ สีดำเนาะ ก็หยิบมาสองเรือน นางก็บอกว่าอันเนี้ยถ้าถ้าสำหรับยอดอยู่ตอนเนี้ยสองเรือนเนี้ย ได้ น่าจะได้ แล้วก็แบบ เราก็มองหน้ากับแฟนนะ เพราะจริงๆแล้วมันมีอยู่เรือนหนึ่งที่ มันมีอะไรที่แบบ เออ เราเรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบมองหน้าแฟนว่า เออ ยังไงอะไรเงี้ย ก็ลอง แต่เขาก็ลองแหละ เขาก็ลอง Submariner เขาก็ อืม อืม มันเรียบไปเนอะอะไรอย่างงี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Deep Sea เขาลองแล้วเขาบอกว่า เฮ้ย เขาชอบนะ เขาชอบความหน้าปัดที่มันมีสองสีแบบนั้น มันดูแบบ มันดูสวยดีอะไรเงี้ย มันดูมีอะไรแล้วมันก็ดูสวยงามดี เราก็เลยบอกว่า แต่มันแต่มันหนานะ ข้างๆมันอะข้างๆมันหนา สิบเจ็ด มิลมั้ง ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด เซนใช่ไหมคะ ค่อนข้าง ค่อนข้างหนา แต่ว่าคือถ้ามองข้างหน้ามันก็ มันคือสี่ไซส์สี่สิบสี่เนาะ ซึ่งแฟนใส่แล้วก็ ก็ยังพอได้ไม่ได้ดู oversize มาก แต่ว่าถ้ามองข้างๆเนี่ยมันจะเห็นว่าน้องก็จะหนาขึ้นมา แต่แฟนบอกว่า เราก็ถามว่ามันหนักไหม เขาบอกว่าเขาคิดว่าไม่หนัก เราก็แบบโอเค แล้วมี choice อะไรอื่นอีกไหม นางก็บอกว่า Explorer ก็ได้ถ้าอยู่จะเอา แล้วก็นางก็ไปหยิบ Explorer มาให้ดู เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ แต่พอดีไม่ได้ถ่ายมาเนาะ ก็ลองใส่แล้ว Explorer ตัวนั้นที่นางบอกว่าเอาได้ คือใส่แล้วแบบ อย่างนี้ก็เหมือน มันเหมือนตัว โอ พี อะ Oyster Perpetual แต่ว่าเป็นหน้าดำ ซึ่งมันก็ดูเรียบไป ถ้าจะเอา Explorer ตัวนั้นเราก็หา โอ พี หน้าดำไปเลย ไม่ดีกว่าหรอ มาถูกกว่าด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูทั้งสองอันว่ามันแบบมันเหมือนกันขนาดไหน มันคล้ายกันมาก ทีนี้เราก็ Yachtmaster ล่ะ เราก็ถาม Yachtmaster เขาก็บอกว่าก็ได้นะ เราก็หยิบนางก็หยิบมาให้ดูเนาะ แต่ความรู้สึกว่าแบบ มันไม่รู้ทำไมอะ Yachtmaster มัน มันไม่ได้ มันมีอะไรที่มัน มันไม่สุดน่ะ มันก็ มันจะสวยก็สวยไม่สุด มันจะเรียบมันก็เรียบไม่สุด มันไม่สุดไปทางใดทางหนึ่ง ก็เลยไม่ค่อย ยังไม่ค่อยชอบ อืม ทีนี้แฟนก็บอกว่าเอาอย่างนี้ทั้งที่ให้มาเลือกทั้งสี่เรือนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เขาชอบ Deep Sea ที่สุด เพราะว่ามันดู มันดู อ่า outstanding เนาะ มันดูสวยงามเวลาใส่ก็คงไม่มีใครใส่ไปดำน้ำจริงๆหรอก เพราะเราไม่ใช่นักดำน้ำเนาะ แต่ก็เอามาใส่เล่นๆเนี่ย เขามองว่าเฮ้ยมัน มันสวยดี แล้วมันก็น่าเก็บอะไรเงี้ย ก็เลยโอเค ก็เลยแฟนก็ say yes กับ Deep Sea ตัวนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เออ จะได้ยังไงเมื่อไหร่นะคะ ทีนี้นะ ก็สรุปนะคะ ก็ จี เอ็ม ที Master ยอดยังไม่ถึง นางบอกว่าให้ซื้อ Tudor ก่อน หรือว่า เครื่องประดับ ซึ่งตอนนี้เราคงไม่เอา ณ ตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มี sport อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเรารอดูว่าจะได้เมื่อไหร่เนาะ หวังว่านางบอกว่า โอเค สรุปว่าเอา Deep Sea นะ เดี๋ยวจะคุยกับผู้จัดการให้ แล้วก็เดี๋ยวได้วันไหนจะ message มาบอก ซึ่งเราก็โอเค แฟร์ อย่างน้อยก็ได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ว่าให้เราจ่าย Datejust ไปสองเดือนแล้วไม่ยอม ไม่ให้ sport watch เราเลยสักเรือนหนึ่งนี่เราไม่ยอมนะ เราโวย <laughs> เราจะโวย ไม่รู้จะโวยใครนะ แต่ว่าก็ขอขอคุยกับผู้จัดการอะถ้าไม่ยอมให้นะ เพราะตอนแรกหน้านางแบบว่า อืมอืมอืมเหรอเหรอเหรอทำหน้าแบบว่า อืมเขาก็เขาก็พูดว่า เจเรมี่เขารับปากไป แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะได้จริงๆหรอกนะ เพราะว่าจริงๆมันก็ต้องแบบมีคิวเยอะ แล้วก็ต้องรอผู้จัดการอนุมัติหรืออะไรต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายคุยไปคุยมานางก็ก็ยอมเปิดปากพูดเนอะว่า ยอดที่เรามีตอนเนี้ยเรา qualify เรือนไหนบ้างนะคะ ก็สรุปมี Deep Sea ที่ได้ มี Submariner หน้าดำ Date หรือ No Date ก็แล้วแต่ มี Yachtmaster มี Explorer นะคะ ก็มีสี่รุ่นนี้ที่เราที่เขาที่เขาจะสามารถเอาให้ได้เนาะอ๋อแล้วก็เพิ่งสังเกตไม่รู้นางทำตอนไหนก็คือว่าในกระดาษที่เราเป็นฟอร์มให้เขียนข้อมูลของเราอะนะคะ นางเขียนตัวเลขยอดของราคาของนาฬิกาเรือนเนี้ยกับเรือนเนี้ย นางเขียนไว้ที่มุมเรียบร้อยแล้ว คือไม่รู้นางเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่นางแบบเร็วมากแล้วแบบ เอ๊ะ ตอนเราออกมาเราเห็นว่า เอ๊ะเขาเขียนไว้แล้วนี่ว่าเราเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้ว ก็นะ นับยอดกันจริงจังมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้นาฬิกาในตลาด resale อ่ะมันค่อนข้างลงมานะ มันลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เคยอ่าน article เขาบอกว่าตอนนี้supply มันเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ ก็และ demand มันก็ตกลงนะ ทีนี้ถ้าตอนนี้ใครอยากได้ Rolex นะ คิดว่าน่าจะลองเข้าช็อปนะคะ เดินเข้าไปเลย เข้าไปถามมีเรือนไหนที่ซื้อได้บ้าง แล้วก็ถ้าซื้อเรือนนี้แล้วต่อยอดไปเอาเรือนไหนได้อีกนะ ก็ถามเขาไปเลยตรงๆนะคะ ไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรแล้ว เพราะว่า ถ้าสถานการณ์ตลาดมันเป็นใจให้ลูกค้านะ เราก็น่าจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะคะ ก็ลองดูนะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านที่ชื่อว่าเอ่ออะไรนะ Emperor Watch นะคะ ก็ เป็นร้านหนึ่งที่เราช็อปเราช็อป Rolex อยู่นะ จริงๆเรามีอีกเราช็อปอยู่สองร้านนะคะ ก็จะมีร้านนี้ที่ได้ Datejust มาสองเรือน แล้วก็รอ Deep Sea อีกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกเรือนอีกมีอีกร้านหนึ่งนะที่เราได้ถ้าใครเคยดูวิดีโอเก่าเราเนาะก็จะเห็นว่าเรามีเราเปิด Datejust ที่เป็น สามสิบเอ็ด ที่เป็นขอบเพชรนะคะ แล้วก็หน้าข้างในสีชมพูเนาะก็มีร้านนั้นเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราได้ sport watch จากร้านนั้นมาแล้วนะ ก็เดี๋ยววิดีโอหน้าจะมาจะมาเปิดกล่องให้ดูนะคะ แล้วก็จะเล่าด้วยว่าจากร้านนั้นตอนนี้เรารออะไรอยู่นะคะ แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ โอเคสำหรับวิดีโอวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูเรือนนี้อีกครั้งหนึ่งว่าแฟนได้อะไรมาเนาะตัวจริงๆของเขาเนี่ยเขาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่แก่นะ ทุกคนจะคิดว่าเว้ยมันเป็นแบบเอ้ยนาฬิกาเรือนนี้มันแก่จริงๆอะแฟนใส่อันนี้นะกับกางเกงเบอร์มูด้าของผู้ชายค่ะ จะเป็นกางเกงขาสั้นของผู้ชายใช่ไหมแต่ไม่ได้สั้นมากเนาะแล้วก็ใส่ sneaker แล้วก็ใส่ polo shirt นะคะ เสื้อโปโลเนาะก็ถือว่าดูดีเลยนะ มันทำให้ outfit ของของวันนั้นนะมันไม่ได้ดูแบบ casual เกินไป มันยังดูแบบดูดีดูแบบดูดูดูดีดูดี <laughs> ดูดีก็คือดูดี มันก็คือดูดีแล้วก็ดูแต่งตัวมากขึ้นเนาะนะคะ ก็สรุปว่าเราชอบแฟนก็ชอบนะ แล้วก็เรือนนี้คงอยู่ยาวๆ เพราะว่าเขาเป็นคลาสสิกของ Rolex นะคะ มองไกลๆยังรู้ว่าอันนี้ Rolex นะนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะ ลองก็ลองไปตามหาดูนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ใส่ได้เฉพาะกับ dressy dress เนาะหรือกับชุดสูทเนาะก็จริงๆมันก็ใส่ได้กับทุกอันแหละ ถ้าเราแต่งตัวให้ถูกนะคะ ก็จะไม่ดูอาแปะเนาะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เอาไว้วิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะ ตอนนี้ยอดคน Subscribe ช้ามากๆเลยถ้าเทียบกับจำนวนยอดคนดูนะคะ ก็เห็นเพื่อนๆเข้ามาดูกันก็ดีใจนะคะ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้ามาใหม่นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ